สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ โอ้
ไหนๆๆอย่าฝ่านั่งอย่าฝ่านั่ง วัดอุณหภูมิก่อน
ตรงนี้นะครับ
เอาหันละ โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าคือกุยคือเหม็นแท้คือบ่จักอาบน้ำก่อนมาโรงพยาบาลแน่
ครับผมขอโทษครับคุณหมอผมรีบมากครับผมก็เลยยังไม่อาบน้ำมาเพราะว่าผมปวดท้องมากครับ
โอ้เจ้าก็ได้เนาะ
ผมขอยาก่อนได้ไหมครับผมปวดท้องครับ
ไปนั่งถ่าทางคุณไปเหม็น หาหมอก่อนมาตายง่ายดอกเจ้าน่ะ
นี่ ลุงคนนั้นน่ะก็เหมือนแกจะปวดท้องหนักเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ
น่าเอาไว้หันละพ่อแย่นั่นนะ เดี๋ยวปวดบ่ไหวแล้วก็ไปหาเปนอนทั้งแนวนั่นละ โตนะ พาไปเตรียมสถานที่เตรียมน้ำเตรียมท่าอีกจังน้อยสาธารณสุขมาน่ะสิได้ต้อนรับเพิ่นเด้ ไปไปของเฮา
เอ้า อาจารย์หมอนี่ แกมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับอาจารย์หมอ มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
อย่าเรียกผมว่าอาจารย์เงียบไว้เงียบไว้ ผมแกล้งมาทำตัวเป็นคนไข้เฉยๆ คือที่เนี่ยมีการร้องเรียนเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ปฏิบัติกับคนไข้อะไม่ดี
อ๋อได้ครับอาจารย์ งั้นเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ประชุมแล้วกันนะครับผมขอตัวไปทำงานสักครู่แล้วกันนะครับ
เอาคุณตาเป็นอะไรมาคะนี่
ปวด ท้องเสีย ขี้แตก
ไปแล้วไปแล้วขี้แตกอีกแล้วมาจ้าโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้พยาบาลคุณน้า อันเอาเพื่อนไปแน่นะ มา อะไร อันคุณกี่ไปอันเบิ้งไปแน่เบิ้งไปแน่
เป็นอะไรเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอาวีลแชร์มาให้นะคะ
ไปแล้ว
โอ้เชิญค่ะเชิญค่ะโอ้ยวีลแชร์ค่ะ ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยคุณหมออยู่ไหนเนี่ยคุณหมอ มือไป
โอเคแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทานยาที่หมอสั่งไว้ด้วยนะ ไป ครับ
โอ้ยคุณกี้เป็นจังไดเนาะขี้แตกใส่ส่งอีกแล้วบ่
อืม ยังไงปีเนี้ยก็อย่าลืมบริจาคให้กับโรงพยาบาลอีกนะคะคุณกี้ กลับแล้วเหรอคะกลับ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 
กลับดีๆนะคะคุณกี้ไปค่ะ
เดินดีๆนะคะคุณกี้ อืม
วิวแชร์นะวิวแชร์ค่ะ
คุณนี่
อ้าวว่ายังไงคุณหมอ
เดี๋ยวผมจะแอบเข้าไปคลินิก บ่ายๆจะเข้ามานะ คุณช่วยจัดคิวคนไข้ไว้รอผมด้วยนะ เดี๋ยวบ่ายๆผมเข้ามา
ค่ะ อ่ะนามาพอดีเลยคุณหมอ
ฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณหมอ เรื่องเอาหน้ารับหน้าเนี่ยพวกเราสองคนถนัดไม่มีปัญหา
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไปละ ฝากด้วยนะ
โอเคค่ะคุณหมอ
เจอกัน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาประชุมกันตรงนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะ ครับทุกคน ตอนท่านกรรมการสาธารณสุขจะมาเนี่ย มีคนมาร้องเรียนเราว่า พยาบาล แล้วก็บุคลากรเนี่ย ดูแลบริการคนไข้ไม่ดี พูดไม่เพราะ แบ่งชนชั้นวรรณะ มันเป็นเรื่องจริงไหมเนี่ย
โอ้ยคุณหมอไม่มีหรอกค่ะไปฟังใครพูดมาคะเนี่ย บุคลากรที่เนี่ยดูแลดีกันทุกคนมันก็หญิง
ผมนี่แหละพูด
อ้าวลุงผู้ใดเห็นเจ้าเขามาในนี้ไปเม้นออกไป เขาประชุมกันอยู่ เดี๋ยวจังน้อยท่านสาธารณสุขสิมาได้นี่
ผมนี่แหละ สาธารณสุขจังหวัด คุณดูถูกผม ดูถูกคนไข้ ปฏิบัติตัวไม่ดีกับคนไข้ แบ่งชนชั้นวรรณะ เลือกปฏิบัติคนไข้คนจนคนรวย เลือกปฏิบัติดูแลแต่คนไข้ที่มีเงิน แล้วแบบนี้คุณจะเรียกว่าตัวเองเป็นพยาบาลได้ยังไง จรรยาบรรณของพยาบาลน่ะ คุณหายไปไหนหมด พวกคุณน่ะจำได้ไหม ไหนลองพูดมาสิจรรยาบรรณน่ะมันสะกดยังไง
พยาบาลพึงให้บริการคนไข้ด้วยความเคารพในศักดิ์ศรี และความแตกต่างระหว่างบุคคลโดยไม่จำกัด ในเรื่องสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจ คุณสมบัติเฉพาะกิจ หรือสภาพปัญหาทางด้านสุขภาพอนามัยของผู้ป่วย
คุณกลับไปนึกดูนะว่าสิ่งที่พวกคุณทำไปอ่ะมันถูกต้องแล้วเหรอคุณเลือกที่จะมาเป็นพยาบาลและคุณก็อยากเป็นหมอ อาชีพนี้คุณจะต้องมีใจที่อยากจะช่วยผู้อื่น ต้องเสียสละอย่างแท้จริงไม่เลือกว่ารวยหรือจนเพราะมันก็คือคนเหมือนกัน คุณก็เหมือนกันเป็นหมอซะเปล่าทำงานให้มันเต็มเวลาหน่อยสิ ผมให้โอกาสพวกคุณปรับตัวใหม่อีกครั้ง
ค่ะท่าน
พวกเราขอโทษนะคะ